สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Naruto Shippuden Ninja Storm ภาคสี่นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันใน อี พี แรกนั่นเองไปกันเลย หมดในเรื่องนะครับผม อีกซะก็เนื้อเรื่องของภาคนี้นะครับ เป็นของ อ่า การต่อสู้ของสงครามโลกครั้งที่สี่ <laughs> โลกเลย สงครามนินจาครั้งที่สี่นะครับผม ก็เริ่มแรกมาเป็นบทแห่งการสร้างโลกนั่นเองนะครับผม ได้เล่นประวัติศาสตร์ของนินจา ตอนนี้ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมดูกันเลย สำหรับใครที่ที่เคยเดินนารูโตะก็ในเรื่องคล้ายๆอยู่นะครับ ก็หยิบมาจากต้นฉบับเลยนะครับผม โอเค ต้นฉบับมาซึฮิคิคิบุโตะ เรื่องราวนี้จะเป็นคัมภีร์นะอืมโอเค อันนี้เป็นในเรื่องผมข้ามไปเลยกันนะครับ ผมขอแบบเอาหลักๆเลย เรามาเน้นต่อสู้กันนะฮะ อ่ะ เรารู้สึกว่า ต้อง ต้องดูใช่ไหม เอ้า กดอะไรเนี่ย คือผมต้องดูใช่ไหมครับ กลับไปยังกระดานในเรื่อง โอเค เราต้องดูนะฮะ โอเค งั้นดูก็ได้นะฮะ กดใหม่เลย <laughs> ดูใหม่ก็มีคัมภีร์อยู่เล่มหนึ่ง แล้วก็ไฟหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดอันนะฮะ
ここに
แล้วที่แห่งนี้
名もなき巻物あり。
มีม้วนคัมภีร์ไร้นามอยู่
うちに記すは
ที่เขียนอยู่ในนั้นคือเรื่องราว
いまだ結びの見えぬ物語。
ที่ยังมองไม่เห็นจนสิ้นสุด ที่สุดนั่นแหละ ข้ามนิดนึง
その顛末に望む意志あらば、
หากมีความมุ่งมั่นที่จะรับรู้เรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็
己が手をもって
จงคายผนึกออกด้วยมือของเจ้าเอง
開封せよ。
โอเค
汝が意志
ความมุ่งมั่นของเจ้าข้าได้รับรู้แล้ว
見届けたり。
นะครับ
ならば
เช่นนั้นข้าจะเล่าให้ฟัง
伝え聞かせよう。これまで続く
ถึงประวัติศาสตร์นินจาที่ผ่านมา
忍びの歴史を。
สร้างโดยไซเบอร์อะไรทูอะไรใช่ไหมผลิตโดยบันได นั่นแหละ ก็บันไดนะครับผม
終わりなき
วงโซ่แห่งการต่อสู้ อะไรจุดจบกูว่ามันต้องให้กูกดอะไรแน่เลย
戦いの連鎖を。
創生に始まり、大続きを経てもなお、
โจมตีกดบีป้องกัน
やむなく続く連鎖がある。忍びとなり、一族となり、里となった糸まですら、当たらん。戦乱は絶えることなく、なおも高ぶり、そして、肉親は広がる。受けてみよ。かの二人も、ついに立ち、戦い続
อาร์ พี อ่า วิชาคาถาไม้ บ้านผนึก ปรึกษากออะไรใช่ไหมคาถาเชิญ คาถาอัญเชิญมันต้องคาถาอัญเชิญดิโอ้โหแปลไทยได้ ยากมากเลย แค่นี้กันเหรอ เย้ ฝึกก่อนจิ้งจอกเก้าหางมาแล้วครับผม ก็มาดิครับมาแล้วอันนี้ให้กด เอ้ยมาดิ ก็เห็นนะแต่ยังไม่กดเอื้อ
やはり動きを止めるが先決か。
ต้องหยุดเคลื่อนไหวก่อนสินะ คาถาไม้มังกรไม้เฮ้ยดราก้อนเรา ซึบเออโดนเรียบร้อยครับ เฮ้ย ขึ้น เข้ามาดิครับโคตรมาดาลาสะก็มาดิ อีกซะ
やはり貴様との戦いは心躍る。まだな、お前は。
โอ้โห โอ้ก็นะ
もっと俺を楽しませろ。
เอาไงวะเอาไง
畳みかける。
เย้
受けてみよ。
เย้ ก็แตกโอ้ยเชิดโอ้ยเชิด ใช้พลังก่อน เราใช้พลัง น้องรัก โอ้ยซาซูโนะมา เฮ้ยเหี้ยอ้าวอ้าว เอ้ยโดนลบ อะไร
せっかくの余興だ。
เอ้ย
お前も楽しめ。
อะไรอะไรหมดอะไรหมดอะไรไหนก็ถามไม้เฮ้ยใจเย็นลูกใจเย็นลูก เออ
樹木ごときで封じ込められると思ったか。
เฮ้ยแค่คนต้นไม้ได้กันเหรอ มาแล้ว เอ้ยคิวเอาหน่อยดิ ขอดาบก่อนแป๊บนึงคาถาไฟมหาคีสลาตัน โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ดิ เฮ้ย
朦朧としたか柱。
โดนฟันแล้ว โอ้โห หลบ หลบเก่ง หลบเก่งจริงๆ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น เอ้ย หลบ ปีกระถาไม้ ปึ้ง ยี่ก็แทง เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น นี่ฟันก็แตก
お前は届きはしまいの。
เจ้าเจ้เอ้ยเย้เอ้ย เอ้ย ฟันไปดิ อาวุธพังไว้ดิ
受けてみよう。
ดาบ เอ็กซ์ตรีมเคลิเบอร์ โอ้ย เอาอีกแล้วตัวโนอีกแล้ว มา
おじけづいた。
อะไร อี เอ็กเคลิเบอร์ นี่ก็จะแตกแล้ว
何をしている。
เอ็กเคลิบ้า ทำรังเอาเนาะ มาดิก่อหาง เออเจ้าก่อหาง เออเดี๋ยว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 โอ้โห กระถาไม้คนนึก อีกาเสียนตันไปเลยอีหน่านี้ จึ้ม โอ้โห เบิ่มไป ก็ชิวๆนะฮะ เออ เป็นไงล่ะหืม เอ้ยโดดหลบไอ้เหี้ยเขียนแล้วมึงก็ไม่กดวะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเนี่ย มาแล้วซูซาโนโอวีเวอร์แบบรวมกับก้าวหางครับ
美獣にスサノオ。
ให้สัตว์เสริมเกาะกับซาโนโอเหรอแข่งร้อนขึ้นมากันทั้งสองฝ่ายแล้วสินะ
お互い温まってきた頃。
เออ ก็แม่ดิครับ อย่าตัดสินกัน การประเมินผลการต่อสู้บี นะครับ กู โอเค มา มาดิ
これだからやめられん。
พุ่งเข้าไปอย่างนี้เลยเฮ้ย เย้ พุ่งเข้าไปอย่างนี้
をつけるぞ。
เลย
望むところだ。
เอ้ย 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 แตกไปดิ
これでどうだ。
มัดกระดิ่งซัง นี่ เฮ้ยมาละ
俺はどうする
ลองนี่หน่อยเป็นไงฮาชิรามะเอ้ย
柱間よ。
เอ้ยหลบไปไง เฮ้ยสู้กับเจ้าคนอื่นจริงๆนะ
やはりお前との戦いは別格。
ไอ้มัดกันนะอือคือโอ้โห
本当に戦える者はお前だけ。これこそが忍びの戦いだ。俺はお前と戦いたいとは思わん。お前は俺の友だ。
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูก ไปไหนไปไหน อีเฮ้ย เฮ้ย โดดทับไปดิ
こだわるから
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
見えないのさ。本当の夢ってやつがな。
ชาร์จพลังอ่ะ อีต่อยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้โห อี ต่อยไปดิ โอ้ย อี แตก โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ หลบไปดิ
ただ目の前の敵を攻撃することだけ。
เอาไง เอาไง เอาไง
今はそ
นี่
何をする
ไอ้
柱間。
จ่อไปดิ
いくら強固なスサノオといえど無敵ではない。
นี่ Naruto ไม่ใช่ มาดาระโอ้ยเฮ้ย
これでどうだ。
นี่มัดวัชระเอ้ย
やるな、柱間。
มาแล้วว่ะ
だがまだ終わりではない。
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย แป๊บนึงเอาดาบก่อนใจเย็นดิ หมาสักตั้งไอ้น้องรักเอ๊ะได้ดาบซาตุโนะ มา ปาไปลิฟิว เอ้ยเอ้ยไม่เลยว่าฮาชิมะไล่ต่อยก็ของข้าได้ขนาดนี้
俺の手に追い詰める
ไล่ต่อยก็หางอ่ะ
もろ吹き飛べさせる。
ต่อยรัวเหรอต่อยรัวเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่ละอยู่ไม่ได้แล้ว เอ้ยโอ้ย ไหววะ อาชีแล้วมาเหรอโอ้โห เนี่ยเข้าไปจริงๆด้วย มา
消えろ
หายไปซะอาชิรามะ
柱間。
เอ้ย เอ้ยโดดหลบ ไอ้ลืมกูเห็นแล้วไม่กดอะไร อะไร นี่ ว่ากดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กดอะไร บอกด้วยก็ได้ เอ้ย โอ้ย โอ้ เออ โอ้โหอะไรหรอกกู อีเวียงไปเลย กระเด็นไปไอ้จอเก้าหาง แลบลิ้น แตกเรียบร้อยฮะ เป็นไงล่ะกระถามากกว่าฉัน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ผมมันจะจะมีอีกไม่ยอมแพ้มา ช่วยไม่ได้
先鋒
วิชาเซียน
木遁
คาถาไม้เซนจูพันกร
神数千手。
เนี่ยพระพุทธองค์มาเลี้ยวอ่ะ ว่าน่าจะได้ไต่ มาดา มาดาระซิวโหไหวแล้วอาชิรามา เธอเลย โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โห บ้าเปล่าไปสู้ ไปสู้อย่างนั้นน่ะโอ้โหเกินไปนะครับ เนี่ยครับ จับมือกันเฮ้ย กัดฟันฟาดมาแล้วก็เอ้ย เงี้ยซิง แตก โอ้โหเปิดได้อย่างเทพครับ ชูเนนจัมนารูโตะ
闘争は終わらない。
ชิปเปเดนอัลติเมทนินจาสองภาคสี่
なおも
ถึงกันนั้นนินจาก็ยังคงสู้ต่อกันต่อ
忍びは戦い続ける。
ต่อไป
己の信ずる
เพื่อก้าวเดินตาม
道を歩むために。
วิถีที่ตนเชื่อมั่น เย้ โอเคครับได้ บี นะ โอ้โห ถือว่าเป็นการเปิดประเดิมด้วยที่ดีนะครับ โอเคครับผมมาต่อกันเลยนะครับ กับ อ่า บทแห่งการอ่า ต่อไปจะเป็น ตัวอย่างบทแห่งสองยอดนินจานะครับหรือว่านารูโตะกับซาสึเกะนั่นเองน่าจะใช่นะครับผม มา เมื่อกี้ก็ในเรื่องของเป็นในเรื่อง การสู้ของมาดาระแล้วก็
時は進む。
ฮาชิรามะนะครับซึ่งเป็นฮาชิรามะเนี่ยเป็นโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งนะครับผม
されども戦いの連鎖は終わることなく、
ของโคโนฮะนะครับส่วนมาดาระเนี่ย
なおも熾烈極まる忍界で
เป็นเพื่อนของฮาชิรามะแล้วก็อยู่ตระกูลอุจิวะด้วยนะครับและเป็นคนที่มี
二つの影が道を歩む。
คนที่เก่งอ่ะเออนะครับผม
果たして。
ขอข้ามแล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูตอนหลังๆเอาก็ได้นะเพราะว่า โอเคแยกมาเป็นสองทางนะครับปลดล็อกปลดใหม่สามารถเล่นได้พัน เหยี่ยวอ๋อน่าจะเป็นฝั่งของนารูโตะกับซาสึเกะนะครับผมภายใต้หน้ากากเรานินจาที่ท้าทายเหยี่ยวเคลื่อนไหวอีกครั้งเหยี่ยวเริ่มเคลื่อนที่ไอ้เคลื่อนไหวดิแต่เราจะอันนี้วิถีแห่งแสงสว่างวิถีแห่งเงามืดครับแต่เราไปเล่นของนารูโตะก่อนเลยนะครับพอเป็นพระเอกก็ต้องเล่นก่อนนะฮะโอเค ไปกันเลยนะครับ วันนี้เรามานารูโตะกันก่อนนะครับผม
火の国は
ณหมู่บ้านคุโรฮะ
木の葉隠れの里。
คาวุรุเละใน พูดอะไรกูเนี่ยที่นั่นเด็กชายคนหนึ่งใฝ่ฝันอยากจะเป็นโหคาเงะซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้าน
そこに里の長、火影になることを夢見る少年、
เด็กคือคนนั้นคือคือ
渦巻きナルトの姿が
โอเซกามิกินารุโตะ
かつて里を襲った
เขามีสัตว์หางที่ชื่อว่าจิงจอกเก้าหาง
美獣九尾の妖子をその身に宿すも、
ซึ่งครั้งหนึ่งเคยโจมตีหมู่บ้าน อยู่ข้าง ในตัว
己に備わる強き意志を持って
และเขาได้ออกเดินทางแห่งการเติบโตด้วยความเชื่อมั่นอันแรงกล้า
成長の道をひた走る。
แรงกล้า <laughs> แต่ว่าความสับสน
しかし
โอเคข้ามดีกว่า รู้สึกแบบอยากไปโค่นโทบีซะ ใครวะ อ๋อ มา หมาอยากฉันอยากสู้มากกว่า
そううまくいく。
ฉันจะปิ้วปิ้วจิ้วเอ้ยเอาเอา
どういう
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่กระสุนหางจิ๋วกระสุนบอลยักษ์ไม่หรอหางจิ๋วแล้ววะ
少年の夢へ連れて行ってやる。
โอ้โหคนมั่ว คนมั่วเจ๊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 เอ๊ะ
やはり強いな。ずっと引っかかっているかと。
ชาร์จพลังก่อนใจเย็นนะน้องรัก
まだ仮定の域は
นี่ ดาวกระจายกงจักรถึงจะเป็นแค่ทฤษฎีก็เถอะ แต่คาถาของเจ้านั่นน่ะขาเดียวกับคามือของฉัน
俺の考えは同じものかもしれない。なんだと。もし仮定の通り、
นี่ยัด
奴が同じ術なら、
ไกล
それを作り出すもの
นี่ เนี่ย
だとすれば、
นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
術で生じる時空間も同じという。それを
เย้ โอ้ไม่โดนอีกแล้ว
もし俺の考えが正しければ、奴の正体は。
มันต้องปิดด้วยท่าไม้ตายถึงจะเท่ดิ
お前が今何を考えているのかは想像がつく。
นี่เขียวมง เปิด
勝利は目前。
ชัยชนะอยู่ตรงหน้าแล้ว จะคว้ามันเอาไว้ให้จงได้ จงคำรามเถอะวัยรุ่น อย่าอยากขี่ว่า ปิดฉากด้วยท่าไม่ตาย ตอนนี้แหละ คือจะมาโจมตี โจมตีเข้าไปเลยเลยตอนเจ้านั่นกันเลย ไมโตะไก่ ตอนนี้ก็มีนารูโตะไมโตะไก่แล้วก็คาคาชินะครับผม ซึ่งอันนี้ถ้าผมไม่สปอยล์ละดูไปเรื่อยๆเราก็รู้เองครับ ว่าเขาคือใคร เอาแล้วนะ เยี่ยม โอ้คามุย เสร็จฉันละ
なんだ、
อะไรกันร่างแย่งเหรอ
影分身か。
แม่ ดูเหมือนจะถึงขีดจำกัดแล้วนะคาคาชิ
限界のようだ。
ยังหรอกกระสุน สัตว์หาง
少し遅い。
ยังช้าไป เปล่าประโยชน์
無駄なことを。
บ้านอ่ะ
もう逃げらんねえぞ。
หนีไม่รอดหรอก งั้นเหรอ นายแยกเมื่อกี้ไม่ได้หายไปเพราะการโจมตีคนแต่เป็นการ
さっきの影分身は俺の攻撃じゃなく、奴のカムイで消したのか。
เพราะขโมยของหมอนี่
カカシめ、
เจ้าคาชิมันรู้ตัวอยู่แล้วว่ามิติเชื่อมโยงกับของฉัน
俺との空間が繋がっていることに気づいて。
เย้คือ ไฮน่า ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าคือใครนะฮะ โอเค งั้นข้ามแล้วกัน โอเคครับ จบการต่อสู้แรกนะครับผม อย่างรวดเร็วนะครับ ผมเน้นต่อสู้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับว่าคนนั้นคือใครนะ ก็รู้เองนะครับผม โอเค ก็มาแนวนี้ก็รู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปซาสึเกะกันก่อนนะครับผม โอเค นารุโตะไปแล้ว คราวนี้มาซาสึเกะ ปิดท้ายด้วยซาสึเกะดีกว่าของคลิปวันนี้นะครับ มา
火の国は。
เออโอเคเหมือนกันน่ะ มันก็พูดเหมือนกันนะครับ แต่มันอยู่คนละฝั่งกันเฉยๆสู้ๆเขาปะน่ะอ๋อโอโรจิมารุ มา
まさか君たちの
เอาเอา เอาเอา
復活させてくれる。
ผมยังไม่รู้ว่ากดจับยังไงวะ จำไม่ได้ละ
ほら、言わんこっちゃない。やっぱ襲ってきたじゃないか。
เดี๋ยว
あんたはまだサスケを狙っているの。
ต่อย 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 อืม
どうかし
ต่อย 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 เลย
甘い。
โอ้ย ทันบักแสดู ซาซึโนะ เอา ไม่โดนอีก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่เก่งเหรอวะ เอาไปละ หนีเก่งเหรอ อืม หนีเก่งเหรอ เอ๊ะ
まだまだやれるで。ちょっとおちょくられてるよ、サスケ。
ยิงไปแล้วอุ้ย คาถาเพิงชีพทรกอรูปซูซาโนะโอะนี่
オロチマル、
โอริจิมารุฉันเข้าใจความคิดของแก
あんたの考えは分かっている。
มอดไหม้ไปซะ ยิงตุ้มโคตรเท่ โอเคนะฮะจบอย่างรวดเร็วไปฉากด้วยทำตาโอริจิมารุ
オロチマル、気は済んだか。
พอใจหรือยัง โอริจิมารุพอใจยังไง
もういいのか。
พอแล้วหรือไง
肩慣らし
เพิ่งจะเริ่มอุ่นเครื่องนี่นะ
この程度でいい。
งั้นพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
それに
อีกอย่างพอได้ลองสู้กันครั้นก็เข้าใจ
戦ってみて分かった。
เทียบกับเมื่อก่อนเราดูถ้าจะแตกต่างไปนิดหน่อยนะ
少し違うよ。
さて。
เอาล่ะ โอโรจิไม่รู้
オロチマル、
ฉันมีเรื่องอยากจะให้นายทำให้
あんたにやってもらいたいことが。
ไม่ต้องอธิบายให้มากความหรอกฉันเองก็ดูอยู่
そんなこといちいち説明しなくてもいい。
ภายในตึกตรงนั้นมาตลอด
あの子の中でずっと見てたから。
น่าจะคืนชีพ อันนี้ผมจำไม่ได้ เพราะผมก็ไม่ได้ดูตรงนี้
彼らに会ってどうするつも
ได้เจอพวกเขาแล้วเธอคิดจะทำยังไง
り？俺は。
ไม่คิดข้ามแล้วกัน เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค จบแล้วนะครับ สู้กับโอโรจิมารุนะครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ครับ ก็ขอ อืม อันนี้ไปก่อนนะครับผม ตอนต่อไปก็จะเป็นของ ในเรื่องของ นี่เลย ผมจะเอานารูโตะยาวๆก่อนแล้วค่อยมาล่างเลยนะครับ อันนี้ก็มาเปิดสักราชสักสองอันนี้ครับ จาก อ่า อันแรกนะครับ ก็คือสู้กับ อาชิรามะแอนมาดาระ แล้วก็ ร่าง อ่า คาถาของแต่ละคนด้วยนะครับผม แล้วก็มีของนารูโตะที่สู้กับโอบิ อ่า โทบินั่นเองนะครับ ในภายในต่างของเขา ภายในต่างอะไร ภายในใต้หน้ากากของเขาคือใครเราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่คนดูเรารู้แล้ว นะครับ แล้วก็ซาสึเกะ คิดจะทำอะไรกันแน่นะครับผม อันนี้ผมก็กดข้ามเลย เพราะไม่ได้ดูนะครับ โอเค ไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ